ใส่เป็นหม้อหม้อหลายหม้อเลยนะครับ
40 บาทเองนี่เป็นเนื้อเจ้า
เอ็นแซบเนื้อ
เปิดประเสี่ยงนะ
น้ำพริกอ่อง20 บาทซ่าสะดุ้ง 40 บาทนะ
<laughs> ว้าว ซาสดๆเลยเจ้า
ครับลาบหมูคั่วนะครับ ครับช่วงบ่ายแก่ๆอย่างนี้หิวข้าวอีกแล้วมากินของอร่อยกับคุณนุกเอี้ยงนะครับผมทักทายสวัสดีเจ้าครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้ปามากินอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของเราไปที่เปิ้ลจะทำเป็นหม้อๆหลายหม้อเลยนะ เป็นซาวหม้อเป็นปิ้งย่างส้มตำลาบนะเจ้า
ครับ
อ้ายชัยเขียงลาบ ปลาเผาเกลือนะไปที่ร้านโบราณโบราณนะคะ ขายเป็นกับข้าวถุงก็ขายนั่งกินในร้านก็ได้เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปนั่งกินในร้านเลยเจ้าไปที่เมนูเยอะมาก แล้วก็ลำตัวเจ้าถูกตัวไปกันเจ้านี่ร้านอยู่ถนนสีปิงเมืองเลยเจ้าไปที่
ครับ
มาจากโรบินสันออกมาเส้น นอกเมืองเลยนะเจ้าหาบะยากปักมุดมาถึงได้ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเจียงใหม่ของลำแหมแล้ว นี่เจ้าหน้าร้านจะเป็นประมาณนี้
จัดไปครับ
มาแล้วมาแล้ว
มา ดูบรรยากาศภายในร้านนะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หลายอย่างเลยออมเนื้อ40 บาท อ่ะคุณเอกดู
นี่ขอดูหน่อยนะเจ้า
ขอดูออมเนื้อหน่อยนะครับโอ้โห
โว้กินอย่างนี้พี่เลือกเลยนี่ ยาวไปนู่น
เยอะมากนี่ใส่เป็นหม้อหม้อหลายหม้อเลยนะครับ
40 บาทเองนี่ เมนูพักๆก็จะ20 บาทโอ้โห ของกินเมืองตั้งนั่น
ยำตับหวานนะดูหน่อย
อ๋อนี่ต้องยำสดๆจานต่อจานอ่ะ
อ๋อยำสดๆนะครับ ขอไล่ดูนิดนึง
อันนี้น้ำตกก็ต้องทำจานต่อจาน
น้ำตกหมูนี่แกงอ่อมหมูนะครับ
<laughs> โอ้ช่ำๆ
ขอดูก่อนหน้าครับ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บหมูนะครับ
โอ้ยอันนั้นก็ดีขยะ
อันนี้คือ
เอ็นเนื้อเจ้า
เอ็นแซ่บเนื้อนะครับ
มาล่าในสายต้องกินยังลาบ <laughs> ต้อง
มาต้องเล่าครับ
อ๋อถ้ามาจะกินลาบเนาะครับขอดูก่อนนะ
ลาบ เจ้าผักกาดก็ต้องกินนะเข้มข้นมาก
จอผักกาด20 บาทโอ้ขายได้ยังไง
เปิดกี่โมงแล้วเจ้านี่
เปิด9 โมงแล้วครับ
เจ้าละ 9 โมง
เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าเนาะครับ
ปิดกี่โมงเจ้า
นี่แกงขนมปัง
ปิดประมาณ4 โมงป่า
โอ้เดี๋ยวใกล้จะปิดแล้วเนาะของเริ่ม
ใกล้จะปิดแล้วครับผม
หลุดเกินหม้อเกินหม้อแล้วนะ
ครับต้องรีบมากินเร็วๆหน่อยเนาะ
ใกล้
ของกินเมืองบ้านเฮา
แกงขนุน
บ่ายจะหมดละใกล้จะหมดละ
แกงฮังเลนี่แกงเลแกงเลสนใจครับเดี๋ยวเขาดูเนาะครับ
โอ้เอาอ่ะ ฮังเล ไปแกงนอ
แกงหน่ออาหารเมืองเหนือโอ้20 บาทเขาขายไม่แพงนะ
แม่ถ้าเป็นหมูพักหมูอย่างก็จะขาย 20 บาทยำจิ้งไก่30
ครับ น้ำจิ้มไก่ก็อยากกิน
ดอกเปิดประเสี่ยงนะ
น้ำพริกอ่อง20 บาทโอ้โห
จัดไปเอาหมดเนี่ยบอก
โซนในเมืองเนี่ยขายถูกตำขนุน 20 บาท
โอ้ตามมนุนหนึ่ง ลาบคั่ว
นี่ลาบจะหมดแล้วโอ้โหขายดีเหลือเกินนะ นี่คือซ่าสะดุ้ง 40 บาทนะครับครับ
ว้าว จัดไปขายดีขายดี
ซ่าดิบก็มี40นะ
นี่ซาสดๆเลยเจ้า ล็อกล็อกล็อก
เดี๋ยวเรามีเมนูในใจแล้วเนาะ
มีละในใจโอ้
ครับ
ลาบควาย
ลาบดิบ
ลาบหมู
ลาบ
ลาบหมูดิบเนาะ
ขายดีขนาดเนาะเหลือน้อยเดียว
ครับ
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 ปิ้งย่างมีก็ข้าวนี่
ปิ้งย่างนะจะหมดแล้วครับ
โอ้หลับ
นี่ลาบเนื้อ
ควาย
ควาย
ดิบ
ทำเนื้อดิบแต่เพี้ยจะหมดละ
โอ้ขายดี
ขายดีมากเลยอ่ะ
จัดไปอยู่ในใจละสั่งอย่างโอ้ปิ้งย่างเหลือแค่นี้
ครับ ปิ้งย่างเหลือแค่นี้นะโอ้โหยังทานอยู่นะ
ต้องมาเจ้าเราจะหันแบบเจอปลาเผา
ครับ
ปลาเผาก็อยากกิน
ปลาเผา
ต้มก็
เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะก่อนนะเรา มีเมนูในใจแล้วครับน่ากินหลายอย่างเลยจดออเดอร์กันเนาะครับ
เอาอย่าง
ตามขนม
ตามมานูนลาบหมูคั่ว
ครับ
เนี่ยอย่าง
แต่
<laughs> แซ่บ
หอมขนาดหอมเนื้อไอ้ชายเปิดมากี่ปีแล้วเจ้า
อ่ะ
30
เกือบ30 ปี
เขาเคยมากินกับ
เกือบ 30 ปีแล้วนะครับโอ้โห
ต้องมาเจ้าเจ้าได้กินปิ้งย่างเยอะเลยเป็นยัง
ครับ
ไปนั่งโต๊ะ
เราสั่งออเดอร์เราละหาที่นั่งกันก่อนนะครับที่นั่งก็ กว้างขวางนะครับเป็นที่โล่งๆเลยนะครับ
โอ้ร้านกว้างขวาง สบาย มาแล้วจ้า
มาแล้วครับหลากหลายเมนูที่เลือกวันนี้ก็เริ่มต้นด้วยแกงฮังเลนะครับ
แกงฮังเล
แล้วก็น้ำพริกอ่องขาดไม่ได้เลยนะครับ
พริกอ่องเจ้าโอ้กับข้าว
มาร้านลาบก็ต้องกินลาบนะครับลาบหมูคั่วนะครับ
20 บาท30 บาท40 บาทเองนะไปทิพย์ก็ว่าลูกค้าก็นักเนาะ
ราคา ถูกจริงๆยำจิ้นไก่เนี่ยอาหารเมืองเหนือครับ
โอ้ เต็มถ้วยเลยจ้าตำมะนุนตำมะนุน
ตำขนุนตำขนุนนะครับ
โอ้พริกเอาน้องกินกับผักลวกเจ้า
ครับ
กะหล่ำลวกนี่เปิงขนาด
ก็ เมี่ยง
ส้มตำน่ากิน
ส้มตำขาดไม่ได้เนาะ
รู้สึกว่าอยากกินตำส้ม
ครับแล้วก็ข้าวเหนียวคนละ แอปนะครับ
ละแอป
ข้าวเหนียว
มาลุย
มาจัดเลยครับคุณผู้ชมครับมา
คุยเลยเนาะ
ครับ
คุยนี่ก่อนละ ตำมะนูนตำมะนูนไปที่
ครับ โอ้
นุ่มมาก
ครับ
มันมันหนุนมันเนาะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆมะเขือส้ม ล้ำน่าจะซาบาทอะเนี่ย โห
จริงๆจะมาหลายครั้งแล้วแต่มาไม่ทันนะครับของหมดก่อน
ไว
ครับของหมดไว
9โมงแบบเปิดปิ้งย่างหมดแล้วน่ะ
ครับ
เรานิดเดียว
อ่ะลาบครับ
มาร้านลาบก็ต้องจิ้มลาบขออนุญาตกินซุปเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะจ๊ะ
เป็นไงเลย
รสชาติแบบธรรมดาจัดจ้านมากไปทิพย์
ครับ
ดูตายังเนี่ย
ได้เลยใช่ไหมครับ
รสชาติจัดจ้านแบบ พริกลาบแบบเด่นมาเลยอะล้ำขนาดไปทิพย์นี่
ก็ขายมาเกือบ30 ปีนี่การันตีแน่นอนนะครับ
โอ้โห ลาบแบบธรรมดาต้องมาจิ้ม เข้มข้นรสชาติเผ็ดหอมมะแขวนชัดมาก
ครับ
ลาบแต่ละร้านนี่มาเหมือนกันนะลำคนละแบบนะ ของไอ้ชายนี่จะเผ็ดจัดจ้านเหนือแต่
อืม วันนี้คุณยังกินได้หมดทุกเมนูเลยนี่
เหมาะ
<laughs> ครับ ค่อยๆกินครับ
น้ำจิ้มไก่มา
ยำจิ้นไก่น่ากินมากครับ
ไก่เมืองเป็นตอนๆ
ครับ
ใส่เห็ดก่อนใส่เนาะ
ขายได้ยังไงครับในเมืองครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่แต่ขายราคานี้ ไม่ธรรมดาจริง
เผ็ดพอดี
ครับ
พริกแกงไม่อยากใจพริกแกงเดียว กับลาบ โอ้โห
ใช้ตัวเดียวกันเนาะ
เดียวกัน
ทั้งลาบทั้งยำชิ้นไก่เป็นพริกลาบตัวเดียวกัน
เจ้า
ครับ
ล้ำ แต่ก็แบบเผ็ดมันคือแบบรสชาติกลางๆ
ครับ
กินได้ทุกคน นี่ มาตามรอยได้นะจ๊ะ หมดนี่มันน่าจะเกิน300ไปทิพย์
แกงฮังเลครับ เหมาะเหมาะเลยครับ
มา
เป็นไงเอ่ย
เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดี
ลงตัว
หอม ขิง เข้มข้นมาก โอ้เป็นแกงเลยนี่พี่ต้องชอบแน่เลย
ครับ
รสชาติดีมากพี่ทิพย์ จิ้นเป็นจิ้นนะพี่ทิพย์นี่ดูนี่เป็นตอนนี้จิ้นอ่ะ เปิดมาได้มีข้าวมันนะพี่ทิพย์น่ะ
ครับ ข้าวเหนียวตาม เด็ดจริงๆน้ำพริกอ่องขาดไม่ได้ครับ
เอา ซาบัน
20 บาทเท่านั้นครับใครมาเชียงใหม่ก็ลองมา ปักหมุดมาถึงเนาะครับ โอ้โห
ถ้าไปกินร้านอาหารก็จะแอบราคานึงเนาะ
ใช่
แต่นี่จะเหมือนกับข้าวถุงแต่เปิ้ลมีที่นั่งให้กินตัวในร้าน
จะแวะมาที่ร้านถ้าไม่นั่งก็ซื้อกลับบ้านได้นะครับ
หอม
ครับ
พี่อ่อง เข้มข้นอีกแล้ว รสชาติอาหารเปิ่น จัดจ้าน
ครับ
อ่องก็ล้ำ
ตามด้วย
พริกแกงแบบ
ผักลวกนะครับ อ่ะ
สุดยอด
ปิดท้ายด้วย ตำส้มส้มตำ
ปูปลาร้า
ครับ
มาสองคนนะ กิน
ใช่
สั่งหลายก็เหลือแต่บางทีก็มาเหลือนะ
ครับ
ครบรส นัวๆหวานกำลังดี มาลองมาได้
สรุปทั้งหมดทั้งมวลชอบเมนูไหนครับ ส่วนตัว
เน่เน่เออเน่นี่
ครับ
สุดท้าย มาที่ลองมาชิม
ครับกินด้วยกันครับ
หม้อขนาด มาไปที่เลงอย่าง
อยากกินไก่ <laughs> อยากกิน โอ้โห ว้าวไก่นุ่มๆแล้วก็ กลิ่นพริกลาบมาเลยครับเผ็ดกำลังดี
แต่เปิ้ลแบบทำเพชรเนาะ รสชาติแบบ แบบเผ็ดมากแต่ลาบนี่นะจัดจ้านไปที่ แนะนำเลยลาบหมูนี่คือ
มาร้านลาบก็กินร้านลาบเนาะ
แม่น เห็นสีแบบนี้รสชาติแบบธรรมดา เนาะเข้มข้น
เครื่องถึงกลมกล่อมมากอ่ะ
แมน
ลาบไม่อร่อยครับ
ลาบธรรมดา เหมาะ
อร่อยอร่อย แกงฮังเล
ฮังเลก็เหมาะ
สายเนื้อเนาะ ตุ๋นเปื่อยๆดูความยั่วยั่วกินยั่ว
ใช้มันหมูส่วนของสามจั้น คอ ตุ๋นเป็นเมนูที่ทำยากนะ ใช้เวลา
ใช้เวลาทำนาน
แต่เป็นเมนูที่เหนือเหนือนะฮังเลนะ
อ่ะตำมันหนุน
ตำมะนุน
ช้อนแล้วกันเนาะ
เขานึ่งเนอเลยพี่ทิพย์ ลำ ลำมด
ลำแปลว่าอร่อย อ่ะปิดท้ายด้วย น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง กับผักลวก ผักกะหล่ำลวกนี่เปิงกัน
น้ำพริกอ่องนี่คือแบบสูตรแบบ
โบราณ
สูตรโบราณใส่แล้ว ถั่วเน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
น่าจะใส่แต่บ้านเราแบบใส่แต่ก็ลำแบมแบมนะ
ครับ ไปกินด้วยกันเนาะ
เจ้า
ว้าว
ลำทุกอย่าง
ไข่เป็ด
โอ้โหลำมาลำ เหลือก็หลายถ้วย
ครับ
นะ ใครอยาก
เที่ยงเนาะ
ชิมอาหารเหนือหลายๆอย่างราคาบอกแบงลองมาล่านี่ดูไปที่เนาะมาเจ้ามาช่วงก่อนเที่ยงก็ได้หรือช่วงเที่ยงนี่ก็ของน่าจะเยอะอยู่แต่ตอนนี้เรามาประมาณบ่ายสอง
ใช่
ของก็เริ่มหมดแล้วนะคะ โอเครับประกันความล้ำด้วย Beerทริปนะ โบราณมาเรื่องเจ้า
หยุดไม่อยู่
ล้ำขนาด
เลขที่ออกออดออดเท่าไหร่ครับ
210 บาทเจ้าไปที่ถูกถูก
210 บาทเท่านั้นนะครับ
กิน 6 อย่างข้าวแหมสองน้ำแหมหนึ่งเนาะ
ครับ
ราคาย่อมเยาวมากแล้วได้จิ้มเมนูหลากหลายเจ้าต้องมาลองสักครั้งนะเจ้า
ครับ
ติดถนนเส้นซูเปอร์เลยเส้นขาออกจากโรบินสันมาเลยเจ้าอยู่ซ้ายมือแถวบ้านแถวป่าแดดนี่เลยเจ้าไปที่ไปสถานีต่อไป ส่งกินต่อดีกว่า
ก็ราคาย่อมเยานะครับอยากให้มาลองกันนะครับนอกจากราคาจะถูกรสชาติอาหารก็ยังดีนะครับ Beerทริปจัดไปหมดเลยนะครับ
ลาหมดลึงเนาะ
ครับ